สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการ เย็บหน้ากากผ้าโดยที่ไม่ใช้จักรเย็บผ้าเลย จะใช้มือกับเข็มล้วนๆเลย เพราะว่าบางคนอาจจะไม่มีจักรเย็บผ้าก็ ไม่มีหน้ากากใช้ ลักษณะหน้ากากก็จะเป็นประมาณนี้ ง่ายๆ เป็นแพทเทิร์นง่ายๆ ผ้าที่เราจะใช้เนี่ยจะเป็นผ้าคอตตอนที่ไม่หนามากแล้วก็ไม่บางมาก ผ้าจะไม่ดิ้น เพราะถ้าเกิดเป็นผ้าชนิดที่ดิ้นได้เนี่ย เวลาจับเรา เราจะจับไม่อยู่มือ เวลาพับมันก็จะ เด้งออก อันนี้ก็จะเป็นผ้าเป็นผ้าคอตตอนที่ค่อนข้าง มีความหนาพอสมควร แล้วก็ใช้ทบสองชั้น มันก็เพิ่มความหนาเข้าไปอีก ก็ เย็บง่ายอยู่พอสมควร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผ้าที่เลือกก็คือจะไม่มีชายผ้าที่ลุ่ยง่าย เวลาที่เราตัดไปปุ๊บเนี่ยอ่ามันจะมีเศษผ้าตรงตะเข็บข้างๆอ่ะตรงด้านข้างเนี่ยมันจะลุ่ยลุ่ยออกลุ่ยออกทุกครั้งที่เราจับที่ทุกครั้งที่เราขยับ หรือแม้กระทั่งตอนที่เราเอาไปซักเนี่ยมันก็จะลุ่ยได้ง่าย ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นอันตรายนิดนึงเวลาที่เราใช้หน้ากากไปนานๆแล้วก็มีการสูดเข้า เราอาจจะสูดไอ้เส้นใยตัวเนี้ยเข้าไปในปอดด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอ่อเลือกผ้าชนิดของผ้านิดนึงนะคะ แล้วไปดูวิธีการทำกันค่ะ ก่อนอื่นเราจะตัดผ้ามาขนาดสี่เหลี่ยมประมาณนี้ ยี่สิบเจ็ด จากตรงนี้ถึงตรงนี้ ยี่สิบเจ็ด เซน และจากตรงนี้ถึงตรงนี้ สามสิบสอง เซน ก่อนอื่นเราก็จะพับริมผ้า เล็กๆ ตรงนี้ก่อน จากนั้นเราก็จะ เย็บริมผ้าตรงนี้ เอาด้ายใส่ในเข็ม แล้วก็ ดึงให้มันเป็นเส้นเดียว หรือใครจะใช้สองเส้นก็ได้ แต่เราสะดวกที่เส้นเดียวมากกว่า เพราะว่า ได้มันจะได้ไม่ไม่พันกัน ในส่วนนี้น่าจะทำเป็นเนาะ ก็คือพันปลาย เอาด้ายพันปลายนิ้ว หมุน แล้วก็ดึง จะเห็นว่าตรง ปลายด้ายเนี่ยมันจะไม่เท่ากัน อันนี้จะสั้น แล้วก็อันนี้จะยาวกว่า เราจะสอยหรือจะ เนาก็ได้ แต่ว่าถ้าเนาเนี่ยต้องเป็นเนาถี่ๆนิดนึงสำหรับคนที่ เย็บผ้าไม่เป็นนะ สอยผ้าไม่เป็น ด้ายที่ใช้ก็จะเป็นด้ายที่สีเดียวกันกับผ้าให้มากที่สุด เพราะว่ามันจะได้ดูไม่น่าเกลียด เอาขึ้นเย็บขึ้นเย็บลงแบบนี้ก็ได้ หรือถ้าเกิดใครสอยริมผ้าเป็นเหมือนอ่าชายกระโปรงอะ สอยชายกระโปรงเราก็ทำแบบนั้นก็ได้เพื่อความเรียบร้อยแล้วก็มันจะได้ไม่เห็นได้ เพราะว่าถ้าเกิดเราทำแบบนี้เป็นการเนาถี่ๆเนี่ย มันก็จะทะลุเห็นข้างหลังแบบนี้ เห็นไหม อันนี้ใช้ด้ายขาวเพราะว่า จะได้เห็น วิธีถึงวิธีทำนะ ถี่ให้มากที่สุดเท่าที่จะถี่ได้นะ โอเคพอเราเสร็จทั้งสองด้านแล้วด้านบนกับด้านล่าง แบบนี้ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ เห็นปะมันจะเป็นรอยเย็บถ้าจะให้ถี่กว่านี้อีกก็ได้นะ ยิ่งงานถี่เท่าไหร่ยิ่งงานยิ่งละเอียดเท่านั้น ด้านนอกด้านใน เสร็จแล้วเราก็พลิกผ้ากลับมาหลังจากนั้นเราก็จะเอา ริมผ้าด้านบนเนี่ยพับลงมาสัก เก้าถึงสิบ เซน ลงมาเก้าเซน ใช้เข็มกลัดกัดเอาไว้ก่อน เก้าเซน และเอาชิ้นล่างเนี่ยพับขึ้นไป เจ็ดเซน เจ็ดเซนเท่ากัน ชิ้นข้างบนจะอยู่ด้านล่างชิ้นข้างล่างจะอยู่ด้านบน เพื่อที่ว่าเราจะเอาไว้ใส่แผ่นกรองเราจะใส่แผ่นกรองข้างใน เราวัดสิบสามเซนจากข้างบนจนมาถึงข้างล่างเป็นความยาวจากตั้งแต่ดั้ง จนถึงปลายคาง ของเรายาวสิบสามเซน ส่วนของคนอื่นถ้าเกิดยาวกว่าเราก็ดึงขยายตรงนี้ออกคนที่มีคางยาวเราก็ดึงลงนี้ตรงนี้ลงมา ค่อยๆดึงลงมา ให้เท่ากับคางของเราอะ จากนั้นเราก็จะมาเย็บริมข้างตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ จากความยาวจากตรงนี้ถึงตรงนี้ ยี่สิบเจ็ดเซนที่เราตัดเอามาตั้งแต่ทีแรกเราก็เอาเข้าหนึ่งเซนครึ่ง แล้วก็ตรงนี้เอาเข้าหนึ่งเซนครึ่ง ก็จะได้ความยาวที่ยี่สิบสี่เซน จากนั้นเราก็เย็บไปตามที่เรา เขียนเอาไว้ตรงนี้ เป็นรอยดินสอ อันนี้ขอถี่ถี่ถี่เลย หรือใครจะด้นถอยหลังก็ได้จะก็จะดีมาก จากที่เราเย็บมันก็จะได้ประมาณนี้ อาจจะเบี้ยวไปบ้าง แต่ก็พยายามทำให้มันตรงแล้วกัน เย็บแบบนี้ทั้งสองด้าน ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา จากนั้นเราก็ตัดริมผ้าที่มันลุ่ยๆเนี่ยออกให้มันเสมอกันให้เท่ากัน เปิดออกมาแล้วก็กลับเอานิ้วเนี่ยดัน ดันตรงมุม มุมผ้าตรงนี้แล้วก็พับ แล้วก็ดันกลับออกมา ทำเหมือนกันทั้งสี่มุม ดันออกมา โอเค พอเราได้ออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ มันจะเปิดได้ แบบนี้ ใช้อันนี้ ดันตรงริมผ้าเนี่ยออกมาให้เยอะที่สุดรีดมาแล้ว เราก็จะได้ผ้าแบนๆแบบนี้ ทางนี้เปิดคือด้านบน เอาไว้ใส่แผ่นกรองด้านใน หลังจากนั้นเราจะวัดประมาณข้างบนนี่ครึ่งหนึ่ง ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ครึ่งหนึ่งก็เท่ากับ สิบสอง มาร์กเอาไว้ เราจะใช้อันเนี้ย เหล็กอันเนี้ย ที่มัดปากถุงเนี่ย ดึงออกมาสักสองอันแล้วก็ใส่เข้าไปด้านใน เห็นไหม เราจะให้รอยเอาไว้ ใส่เข้าไปด้านใน กึ่งกลาง ตรงนี้ให้ชนกับรอยพับที่เรารีด แล้วก็พับลงมาตามรอยที่เรารีดเอาไว้ เสร็จแล้ว อ่ะ เราจับจับดู อยู่ตรงนี้ ล็อกเอาไว้ก่อนตรงนี้ ติดลวดตรงดั้งเสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็จะมาเย็บตรงด้านข้าง โดยการพับกะระยะเอา วัดจากข้างบนจนถึงข้างล่างเนี่ยประมาณหกเซนถึงหกเซนครึ่งก็ก็แล้วแต่ ราวๆนี้ ทำไมถึงหกเซนเพราะว่าตรงเนี้ยมันจะเป็น ช่วงความยาวของ หูเรา โดยประมาณ หกถึงเจ็ด เซนแล้วแต่หูใครเล็กหูใครใหญ่ เราจะเย็บพันไปหรือให้มันทะลุผ่านตรงนี้หมดเลย เนี่ย พอถึงขั้นตอนสุดท้ายเราก็ พันปลายเข็มเหมือนเดิมสามรอบ แล้วก็ดึง หลังจากนั้นเราก็ตัดออก ก็จะได้แบบนี้อันนี้ด้านใน อันนี้ด้านนอก แล้วก็ทำเหมือนเดิม เราก็จะได้ประมาณนี้ เป็นกระทงคล้ายๆกระทง ด้านนอกก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนดั้งก็จะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เราเปิดได้ยืดที่เราก็จะใช้ก็ประมาณข้างละอ่าสิบเซน ประมาณข้างละสิบถึงสิบสองเซนนะ หลังจากนั้นเราก็จะเย็บ เราจะเย็บด้านนอกผ้านี่แหละ
จะเย็บเป็นด้นแบบถอยหลัง ตอนที่เราเย็บตะเข็บตรงริมผ้าตรงนี้ก็ได้นะ
เย็บซ้ำหลายๆรอบ
ยางยืดเราจะใช้ไม่ยาวมากนะเพราะว่ามันจะได้ไม่เปลืองเพราะว่าเราทำหน้ากากที่ค่อนข้างยาวจนถึงกกหู
หลังจากนั้นถ้าเกิดใครอยากจะใส่แผ่นกรอง อันนี้เป็น กระดาษเตาอบที่ใช้ในเตาอบหนึ่งแผ่น หรือใครจะใช้สองแผ่นก็ได้แล้วแต่ ใส่เข้าไปด้านใน หรือใครมีแผ่นกรองแบบอื่นๆที่จะใช้ ก็ใส่เข้าไปด้านในได้เลย กว้างพอสำหรับ ใส่ โอเค มันจะมีตรงนี้ที่เปิดออกนิดนึง ถ้าใครอยากจะเก็บรายละเอียดตรงนี้เย็บติดนิดนึงก็ได้เพื่อเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่ฉีกตรงนี้ออก เป็นการเก็บรายละเอียดเล็กน้อยเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือตรงนี้ ปะอันนี้จากตะเข็บนอกแล้วก็เลื่อนเข้ามาตรงนี้นิดนึง ซ่อนปมเหมือนเดิมไว้ข้างใน สอยแบบจิกๆอ่ะ ไม่ต้องเยอะมาก หน้ากากพร้อมใช้ เรียบร้อย โอเคเราก็จะได้หน้ากากพร้อมใช้ประมาณนี้ จากตรงนี้ถึงตรงนี้ยาวสิบสามเซนอย่างที่วัดเอาไว้ตั้งแต่ที่แรกมันก็คุม มาถึงคางด้านใต้พอดีเลย จากตรงนี้ถึงตรงนี้ ยี่สิบสี่เซนก็ เอ่อถึงกกหู นี่ ปิดไปยังกกหูอ่ะ เชื้อไวรัสมันคงไม่ย้อนเข้ามาตรงนี้แน่ๆล่ะเลย โอเค ตอนนี้ก็ หายใจไม่ออก <laughs> หายใจลำบากนิดนึงเพราะว่าเอ่อ มันมีกระดาษกั้นอยู่ โอเคก็อดทนกันหน่อยนิดนึงเพราะว่าหน้ากากมันก็ประมาณนี้นะใช้ไปก่อน จนกว่าหน้ากากอนามัยจะมีใช้ ส่วนคนที่ใส่แว่นนี่ก็โอเคลำบากนิดนึงพอพูดปุ๊บไอก็ขึ้นแว่นเลย โอเค ใช้ได้เนาะ ลองเอาไปทำดูง่ายๆเป็นการเย็บโดยที่ไม่ใช้จักรเย็บผ้าเลยใช้มือเย็บล้วนๆ ก็สามารถพอใช้ได้ไปนิดนึงอะแหละนะ ขอบคุณค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ